หิวข้าว ใช่ไหม หิวข้าวแล้วว่าสั้น ใช่แมนบอหิวข้าวแมนบอ ฮะอีนางใจสีหิวข้าวแมนบอ แมนบอ ฮะแมนบออีนางอีนางจอยหิวข้าวแมนบอ หิวข้าวใช่ไหม ไปกินเลยไหม ไป แม่พาลงกินข้าว ไปลงกินข้าวต้องทำยังไง อ่ะสวัสดีแม่ก่อน อ่ะไปเอาอะไรลงไปกินข้าวอ่ะอึ๊บ ไปเอาอะไรลงไปด้วย มา ไม่ใช่ขนมกินข้าวเอาอะไรลงไปตัวหนึ่งไปเอาอะไรลงไปตัวหนึ่ง จะได้ลงช้าๆไม่โดดนะอ่ะถือตุ๊กตามาถือตุ๊กตาลงไปตัวหนึ่งเออหนูจะได้ลงช้าๆเอออ่ะถือมา แม่เปิดประตูแล้วอ่ะไปค่อยๆไปนะรอแม่ด้วยนะรอแม่ด้วยนะพาเพลินพาเพลินรอแม่ก่อนโอเค เก่งมากเก่งมากเก่งมากเก่ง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  เก่ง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  เอาไปเอาไปเลยแม่เปิดประตูให้ไปไปอย่าไปกวนปู่นอนลูกปู่นอน ป้า เอาไปแล้ว เอาไปตุ๊กตาไปด้วยเออหรือจะไปไหนจะไปฉี่ก็ไป เออเอาไปเอาเอาเอานั่นเก็บตุ๊กตาเก็บแล้วอะไรต่อ เออเฮ้ ไปเลยอาหารมาส่งหรือยัง ออกมาแล้วเนาะอาไปไหนอาหารอยู่ไหน โอเคมาทำไมอีกมาทำไมอีก เอาชามไปให้ปลาสิลูกอาหารอยู่ในครัวนู่นเออไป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 
มานี่ นั่งลง รอ รอก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่าตอนนี้เปลี่ยนเป็นกินเม็ดเล็กก่อนเพราะว่ารุ่นเม็ดใหญ่ของหมดเนาะ อ่ะกินเม็ดเล็กไปก่อนลูก แซบเลยแซบเลย
นมดีด
อ่าอ่าเจอเติมพลังอีกนิดหน่อยอ่ะ
อ่าเทกินนมดีดหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ป้าเทให้ก่อน
อืมเดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนให้ป้าเทก่อนลูก อืม ไม่ไหวแล้วไม่ไหวอ่ะ อ่า อืมนั่นเลยค่ะทิ้งได้เลย อ่าถูกใจหรือเปล่าป้าเขาให้นิดเดียวจริงใช่ป่ะลิ้นตวัดไม่ค่อยขึ้นเลยใช่ไหม ป้าเขาบอกว่าเวลากินนมแพะเนี่ยลูกเขาจะชอบถ่ายแบบนิ่มๆ ถ่ายเหลวๆเขาก็เลยไม่ค่อยให้ลูกเขากินกินทีละนานๆกินที แม่โอ๋ก็อยากให้มันกินเพราะว่ามันมันชอบไง เอาเอากระเป๋ามาให้แม่สิแล้ว
ไม่ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้
เออถือเอามาให้แม่ถือของมาให้แม่หน่อยเร็วๆ
ไปนี่นี่นะนี่ทำนี่ไป เร็ว
ปลุกปากหน่อย โอ้จะเอาแต่ชาม เอาทิชชู่มาก่อนเอาถุงเอาถุงของมาให้แม่ก่อน
ต่อสู้
ไปเอาของมาต้องไปหาป้าเอาของมาให้แม่ก่อน
เอาไปมานี่
เอามา
ข้าไปนี่ข้าไปนี่
อ่ะไปเอาทิชชู่มาไปเอาทิชชู่มาให้แม่ก่อนไม่ไม่ไปเอาทิชชู่มาให้แม่ก่อนเอาของมาให้แม่ก่อน เอาถือดีๆ เอาข้ามมา
เออยกไปยกไป
ยกมาเอามาให้แม่งั้นไม่ได้รางวัลนะ ใช้งานไม่ได้อดนะเออโอ้โห นั่งลง นั่งลงอ้าวเอาไปหนึ่งชิ้นไปเลย
นี่เอง
โอ้โหโอ้โหกรีดกรีดกรีดอือหือ
เป็นเป็ดใช่ไหมเนี่ย
อืมอืม หยุดรอก่อนหยุดรอก่อนเดี๋ยวให้ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเพิ่งจะมานั่งเนี่ย ฮะ แม่อ้าว ค่อยๆเคี้ยวค่อยๆเคี้ยวเออ สามวันกินทีนี่มันจะกรีดกรีดกรีดเหลือเกินเนาะ แม่